พลังประชารัฐท่านประธานครับขออนุญาตหารือท่านประธานสักสองเรื่องครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการร้องเรียนเนี่ยปัญหาความเดือดร้อนกรณีน้ำประปาไม่ไหลต่อเนื่องมานานถึงสามวันครับบริเวณตำบลขุนโขนอำเภอพระพุทธบาทนะครับช่วงตั้งแต่สี่แยกโรงพยาบาลพระพุทธบาทไปยังหมู่เก้า หมู่บ้านราชพฤกษ์หมู่บ้านอาริยาไปจนถึงพหลโยธินถึงถ้ำกระบอกครับท่านประธานครับสาเหตุหลักก็เกิดจากปัญหาคือท่อเล็กท่อน้อยที่ส่งไปยังหมู่บ้านชุมชนต่างๆนะครับในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองพระพุทธบาทเก่าแก่เสื่อมโทรมชำรุดอุดตันละรั่วซึมมาเป็นเวลาหลายปีนานมากไม่ได้เคยดูแลแก้ไขฝากท่านประธานไปยังประปาส่วนภูมิภาคครับขอให้ข้อหนึ่งครับปรับปรุงซ่อมแซมเปลี่ยนท่อเก่าให้เป็นท่อใหม่โดยเร่งด่วนครับปัญหานี้คาราคาซังมาเป็นเวลาช้านานแล้วครับท่านประธานสองกรณีน้ำหยุดไหลต่อเนื่องหลายวันเนี่ยในเหตุฉุกเฉินกรณีดังกล่าวเนี่ยขอให้ประปาได้แจ้งเตือนก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้แจ้งเตือนครับพี่น้องประชาชนก็จะได้เตรียมพร้อมดูแลแก้ไขทดแทนหาน้ำมาใช้ทดแทนในกรณีดังกล่าวครับได้ทันท่วงทีครับและสามก็ขอให้หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ช่วยบริหารจัดการลดน้ำนะครับนำน้ำไปช่วยคลายทุกข์ให้พี่น้องประชาชนเป็นเวลาชั่วคราวอย่างน้อยทุกข์ก็จะได้คลายลงบ้างครับท่านประธานครับ ข้อที่สองหารือเกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำประปาเช่นกันครับอันนี้แต่ที่เทศบาลสวนดอกไม้อำเภอเสาให้แต่ที่นี่เป็นปัญหาประปาไหลน้อยไหลค่อยมากจนถึงไม่ไหลนะครับในโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงที่ใช้น้ำเยอะๆเนี่ยสาเหตุหลักก็คือเนื่องจากเทศบาลตำบลสวนดอกไม้เป็นพื้นที่ปลายสายปลายน้ำเพราะต้องใช้บริการน้ำประปาจากประปาพระพุทธบาทซึ่งจะใช้เวลาระยะเวลาถึงไกลนะครับกว่าน้ำจะไปถึงก็ค่อยลงไปเรื่อยๆก็ฝากท่านประธานไปยังประปาภูมิภาคให้ช่วยขยายท่อส่งน้ำเพิ่มแรงดันให้น้ำแรงขึ้นครับจะได้ช่วยคลายทุกบริเวณอำเภอเสาให้นี้ได้ครับการปานประปาช่วงนี้น้ำประปาเป็นดัชนีชี้วัดความสุขของพี่น้องประชาชนในขณะเดียวกันก็เป็นดัชนีชี้วัดประสิทธิภาพนะครับความสามารถสมรรถนภาพของผู้นำผู้ที่ดูแลประปาภูมิภาคครับท่านประธานฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม